สเปน RB เฮ้ยปูโย สวยปูโย
สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มาเปิดแพ็คเลยนักเตะเข้าใหม่มีโรเบโตคาร์ลอส มาติอุส อองลี สไมเคิล ตัวนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยแพงๆตัวละพัน M ทั้งนั้นเลย ก็เป็นงานด่วนเหมือนกัน ก็เช้านี้ก็จัดซะหน่อยสำหรับวันนี้นักเตะที่เข้าใหม่นะครับ โอเค มันก็จะมีแพ็คอันนี้มาอย่างเงี้ย ข้อเสนอ 10 แพ็คเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่รู้จะลุ้นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดทีละ5แต่อันเนี้ยคือน่าลุ้นอยู่ ลุ้น OVR 100ถึง103นะเนี่ยมันก็มีเนี่ยครับที่ผมบอกโรเบโตคาร์ลอส อองลี มาติอุส สไมเคิล แล้วก็โอชิมเฮนเนี่ยพลังดีด้วยนะครับ แล้วก็คาร์ลอสปูโยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่อันถูกๆไปก่อน เผื่อมันออกมาไล่อันถูกๆไปก่อน เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน โอเค 500 โอเค ไปเลย อะจึ๊บ วอล์กก็วะ ทง ไม่ดีแล้ววะ CM ไปดีกว่า อันนี้ก็ต้องเอาไปแลกเปลี่ยนนะ แล้วก็ไปอีกอันนึงไป ขอให้มันมาดีๆหน่อย เผื่อมา ทง เซอร์เบีย GK โอ้อาทิใครวะเนี่ย โอ้โห โกใคร15 ล้านวะ โอเค เราไปอันนี้ต่อ อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ อ๋อ อันนี้400ได้ดูนั่นหนึ่ง โอเค ไปรัวๆเลยดีกว่า ทงเผื่อมาหน่อย 400 FC อ๋อ นี่มันลุ้นหลายกิจนี่หว่า ใครเนี่ย ST ไปดีกว่า 7 ล้านครับ ไม่ได้ดีเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะครับ อันนี้200นะได้ทีเดียว เปิดหมดนะครับ วันนี้ เผื่อตัวแพงๆออกมา ขายไม่ได้ ขายได้ก็เอามาก่อน แพงหมดทุกตัวครับ อองลี่ มาไหมวะ ฝรั่งเศส อะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรก็ไม่รู้ ยังไม่มีดีเลยนะ อันนี้ไม่มีเนี่ย อันนี้เปิดทีละ3ดีกว่า ข้ามไปอันนี้เลยแล้วกัน ทีละ3ไป ปุ๊บ คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อย ผมเปิดไวครับ ไม่มีลำ เฮ้ย LW RM อะ บาเยน โอริส ใครวะ โอ้โห มาอยู่นะ มีดิมาเชสวยอยู่ 500 FC มาอยู่อันนึงว่ะ โอ้ได้ OVR 100 เลยนะ ไป วอล์กดิ มาหน่อย มาหน่อย เบลเยียม CDM ด้วย แอตตันมิลล่า ใครวะ โอนาน่า โอ้ได้100อยู่วะ โถทีละสักบักปะวะ น่าทีละ100เลยนะ ไม่วอล์กละ โอเค 1,000ไป ไม่ได้ไม่วอล์กว่ะเปิดทีละ3วอล์ก102ตัวเลยนะ โอเคอันนี้ก่อน อันนี้ได้2อันว่ะมาถึงมาติอุดมาเนี่ย ไม่มีตัวดีหรอ กดไป วอล์กว่ะ โหอังกฤษ LB ใครอะโอ้โหไม่ใช่ละฮอโอ้โห OR เอาได้อีกครั้งนึง ปั๊บไม่ออกว่ะ ไป เบลเยียมเนี่ย CDM ตัวเดิม โอนาน่าได้2ตัวได้โอนาน่าเนี่ย โอเคเนี่ยอันนี้น่าลุ้นสุด อันนี้น่าลุ้นสุดโอ้โหอันนี้มี99 100ด้วยอันนี้น่าลุ้นสุดว่ะ ลองดูอันนี้หน่อยว่าเฟี้ยวเปล่าอันนี้น่าเฟี้ยวอยู่ครับอันนี้น่าค่อนข้างที่จะน่าลุ้นอยู่ โอเคไปเลยดีกว่า3 แสง 1โอ้ยังไม่2ยัง2 2 3ไปโรเบโตคาร์ลอสบราซิลฝรั่งเศส สเปน RB เฮ้ยปูโยสวยปูโย ปูโยมาสวยสวยสวยปูโยวะ สวยดิ ปูโย อย่างนี้ดิวะ เท่าไหร่เนี่ย 500M สวยอยู่ สวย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 เอาไปดูนี้หน่อยอันนี้ไม่มีให้เปิดอยู่ อันนี้รีไปละ เผื่อพวกนี้มันก็ออกอยู่นะเนี่ยพวก flash sale อะไรพวกนี้โปรโมชั่นด่วน มีไหนน่าลุ้นไหมเนี่ย9,500หมุนไปก่อนหมุนได้3รอบ เฮ้ย91มาเฮ้ยอันนี้ดีดี เฮ้ยมี99ด้วยนะอันนี้เฟี้ยวอยู่9 100ถูกว่าถูกอยู่ โอ้โหไม่ถูกแล้วอันนี้ลุ้นนี้ว่ะอันนี้1,000อันนี้ลุ้นได้หลายตัวอยู่ รัวๆกึ๊บ โอ้โหอะไรวะนะสเปน RB ไอคอนใครปูโยอีก มาแม่ง2ตัวเลยปูโย เปิดได้ปะโอ้เปิดได้ทีเดียววะ ปุ๊บ เปิดไม่ได้แล้วเนี่ย วันนี้ 3,500 เก็บไว้ก่อนครับ อันนี้400เก็บไว้ก่อน ก็หมดแล้วน่าจะไม่มีแล้วครับ พงแพ็คอะไรหมดละ ดูผลก็เราโอ้ยคุ้มอยู่ครับ ได้ปูโย อ๋อโอนาน่าเนี่ยโหผมเปิดได้อันนี้โอลิเซ่อ๋อมีขายได้นี่ ได้กี่ M 70 70ตีไป100 100หักภาษี <coughs> ประมาณ100ปูโยอีก 600M แล้วก็แดงด้วยยาวๆครับเนี่ยเม็ดส้มขาย 2,500 ครับ โอ้โหเอาเรื่องว่ะยาวๆครับปูโย ตีขายกำไรชิบหายเลยครับปูโย โอเคก็ จบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปการเปิดแพ็คนักเตะใหม่ค่อนข้างที่จะผลประกอบการได้ปูโยมาเนี่ยรอราคาขึ้นแบบยาวๆเลยอะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ